สวัสดีครับมิตรที่รักแฟนหมัดมวยก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยสดๆกันทุกวันนะครับพร้อมทีเด็ดเน้นๆ2ตัวนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2568 นะครับ จัดโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเริ่มถ่ายทอดเวลา 12:15 น.เป็นต้นไป ก็เหมือนเดิมครับฝากช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำไว้ด้วยนะครับก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์วิจารณ์สดทุกวันนะครับ สำหรับท่านไหนที่มองหามวยพักยกนะครับหรือที่ลุ้นกีฬาต่างๆนะครับผมขอแนะนำครับแอดไปที่ PJ168 นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เพียงแค่ท่านสมัครไปท่านก็จะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มมวยฟรีนะครับเข้ากลุ่มข้อมูลมวยฟรีแล้วก็เข้ากลุ่มลายเสียงฟรีนะครับแถมรับเสื้อสวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับ มาเข้าสู่ทัศนวิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยกันเลยครับ คู่ที่1ครับเสือเกสอโซกเจริญการสร้างนะครับพิกัด143ปอนด์สร้างได้ 143.2 ลด 0.2 นะครับพบแก่นเพชร สมิงใสนะครับ พิกัด143ปอนด์สร้างได้ 141.6 ขาด 1.4 นะครับ เสือเกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับมีนอกมีในนะครับ ส่วนเจ้าแก่นเพชรเป็นมวยหลักเหลี่ยมนะครับฝีมือเตะตั้งขวางคานะครับคู่ที่1วันนี้ผมออกซอบไปที่เสือเกสอโซกเจริญการสร้างนะครับดูว่าอาวุธหนักแรงกว่านะครับ จะเอาชนะคะแนนแก่นเพชร สิงหาไซไปได้นะครับคู่ที่1มาถึงคู่ที่2ซูซับเล็ก ต่อลำ ต่ออิทธิพลนะครับพิกัด154ปอนด์ชั่งได้ตามพิกัด พบกับบุญเลิศสอบุญมีฤทธิ์นะครับ พิกัด154ปอนด์ชั่งได้ตามพิกัด ซูซับเล็กเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับ เตะตั้งขวางคานะครับมวยวงนอก ส่วนเจ้าบุญเลิศสอบุญมีฤทธิ์เป็นมวยบู๊มวยเข่านะครับวงในมีล็อกลัดฟัดตีนะครับ คู่ที่2วันนี้ผมออกซอบไปที่บุญเลิศสอบุญมีฤทธิ์นะครับดูว่าช่วงนี้สอบุญมีฤทธิ์มาแรงนะครับยังไม่แพ้ใครนะครับออกมาแต่ละตัว ดวงค่ายกำลังดีครับคู่ที่2ออกซอบไปที่บุญเลิศสอบุญมีฤทธิ์ครับจะเอาชนะคะแนน ซูซับเล็ก ต่ออิทธิพลไปได้นะครับคู่ที่2มาถึงคู่ที่3ครับคู่เอกนำรายการยอดศิลาซอ5พยัคฆ์ พิกัด119ปอนด์ชั่งได้ 118.8 ขาด 0.2 นะครับพบกับซูซับสอสละซีบนะครับพิกัด119ปอนด์ ชั่งได้ 118.8 ขาด 0.2 ยอดศิลาเป็นมวยเข่านะครับวงในล็อกรัดฟัดตีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ส่วนเจ้าซูซับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับนอกไล่ในดีนะครับ คู่เอกนำรายการวันนี้คู่ที่3ผมออกซ่อไปที่ยอดศิลาซอ5พยัคฆ์นะครับดูว่าลูกตื้อลูกซนดีกว่านะครับ แข็งแกร่งแข็งแรงไปไล่ดุนครับ จะเอาชนะคะแนนซูซับสอสละซีบไปได้นะครับคู่ที่3มาถึงคู่ที่4นะครับคู่ปิดท้ายรายการ ยกเพชรจิตผู้ใหญ่ คำล่านะครับพิกัด120ปอนด์ชั่งได้ 118.8 ขาด 1.2 นะครับ พบกับ ซนแดนเด็ก สอ สอสำอางยิมนะครับพิกัด 120 ปอนด์ชั่งได้ 120.8 ลด 0.8 นะหยกเพชรเป็นมวย เตะขาต่อยหมัดนะครับอาวุธหนักแรงนะครับวงในมีล็อกรัดฟัดตีนะครับ ส่วนเจ้า ชนแลนเด็กนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเตะตั้งขวางคา คู่ที่ 4 วันนี้ผมออกซอบไปที่หยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่านะครับ ดูว่าลูกตื้อลูกซนดีกว่านะครับอาวุธเตะขาต่อยหมัด จะเอาชนะคะแนนชนแดนเด็ก สอสำอางยิมไปได้นะครับคู่ที่ 4 มาถึงมวยรักมวยชอบ2ตัวเน้นๆวันนี้นะครับ ตัวที่ 1 ออกซอบไปที่บุญเลิศสอบุญมีฤทธิ์นะครับ ตัวที่ 2 ออกซอบไปที่ยอดศิลาซอห้าพยัคฆ์นะครับมวยรักมวยชอบ2ตัวเน้นๆนะครับเอาไปกดเลทกดพักยกกันได้นะครับ เป็นไงบ้างครับมุมมองทัศนวิจารณ์มวยวันนี้ถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมานะครับไม่อ้อมค้อมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับพิเศษท่านไหนอยากได้ทีเด็ดหรือวิเคราะห์วิจารณ์สดก่อนใครนะครับกดเข้าร่วมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับหรือแอดไปที่ PJ168 นะครับ เรามีทีมงานส่งตรงให้ทุกวันวิเคราะห์วิจารณ์มวยสดพร้อมทีเด็ดเน้นๆทุกวันนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำสืบลึกทุกมุมมวยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ